โอเคครับต้องขอกราบสวัสดีพ่อเกมกันด้วยครับ วันนี้กับผมอีกเช่นเคยนะครับในรายการ NathanHackerTV ครับวันนี้ก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟนั่นเองครับ ซึ่งตอนนี้ มีผมอยู่คนเดียวทั้งเซิร์ฟนะ นี่คือ skin ใหม่ของผมนะครับ สวยเลยดิ ถือว่าใช้ได้ skin นะ นะครับ ถือว่าใช้ได้เลย โอเคเราก็จะไปดูก่อนเลยนะครับ อย่างแรกเราจะไปดูที่ ตัว I นะครับ ตัว I ย่อมาจาก info info แปลว่ากฎ กฎของเซิร์ฟนะครับ รู้สึกว่ากฎนี้จะยาวๆ เอ็ม ซี พี อี เซิร์ฟไทยนะครับ ข้อหนึ่งห้ามด่ากันภายในเซิร์ฟ ข้อสองห้ามโกงหรือโปรอะไรต่างต่างนะครับ ต่างๆ ห้ามโปร ข้อสองห้ามทุบบล็อกใน spawn ข้อสี่ห้ามเข้ามาโปรโหมดเซิร์ฟตัวเองนะครับ วัด ข้อห้าห้ามทุบบ้านคนอื่น ข้อหกห้ามขโมยของ ห้าม ตีกันนอก พี วี พี ห้ามขอ โอ พี หรือ game mode ห้ามข้ามหอห้ามขอยศใดๆ ข้อสิบแบน ไอ พี ถ้าพบเจอ โอเคครับผม ต่อไปก็ไปตรงตัว A ตอนนี้ก็ใส่หูฟังอยู่ครับเนี่ย เอ็ม ซี พี อี Serve ไทย แอดมินใหญ่สุดนะครับ ไม่บอกด้วย ไม่มีใครอยู่ในเซิร์ฟเลยเหรอ โอ้ ไม่มีใครอยู่ในเซิร์ฟนะครับ ต่อไปตัว S ตัว S นี่น่าจะ อันนี้ผมจำไม่ได้ อ๋อ shop sell of spell คือ shop กับ sell ไปดู sell ก่อนนะ ไปขายของ โล่ง shop ก็โล่งนะครับ รู้สึกว่าจะยังไม่เสร็จนะเนี่ย ต่อไปก็ตัว W ครับ W มาจาก warp ชัวร์ๆร้อยเปอร์เซ็นต์ Home Zone มีแค่ Home Zone เหรอ อุ้ย เออ อืม โอเค ก็ตอนนี้ยังไม่มีอะไรมากนะครับ โอ้ย ก็อย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆด้วยนะครับ โอเคผมสำหรับ ก็ใครสนใจก็เข้ามาเล่นได้นะครับ เอ่อ อะไรดีเนี่ย ไม่ไม่มีไหนไปได้เลย ผมได้เงิน อ๋อ เข้ามาในเซิร์ฟจะได้ เล่นไปเรื่อยคนจะได้ครั้งละร้อยครั้งละร้อยนะครับ ถ้างั้นก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ แล้วก็ใครสนใจเซิร์ฟนี้เดี๋ยวทิ้ง ไอ พี เซิร์ฟไว้ข้างใต้คลิปนะครับ เอ่อ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วชอบกดไลค์ ถ้า ชอบมากกด Subscribe นะครับ และอย่าลืมแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย